แสนดีจะมาปาร์ตี้ songkran เป็นปีแรกของแสนดีเลยนะคะทุกคน อุ้ยมีคนมารับเต็มเลย
จัง โอ้
ขอบคุณอะไรนี่ใครคะ พี่คุณค่ะ พี่คุณสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ แสนดีค่ะ ไปค่ะไปดูกันค่ะมีใครมา อันนี้พี่คิวนี่ไงอันนี้แม่น้องคุณ แม่คุณนี่เป็นวันรวมญาตินะคะรวมญาติทางฝั่งดอนเจดีย์เพิ่งมาจากด่านช้างแล้วก็มาจากระยองเย้ งงค่ะหนูกำลังงงค่ะ
วันนี้คนเยอะ
เยอะแยะมากมาย มอง
ทวดสวัสดีค่ะ
มองทวดใหญ่เลยลูก
ทวดสวัสดีค่ะ
ไม่มองคนโน้นมองเสื้อแดง
มองใครบ้างคะ
เออ
ชอบสีแดง
ชอบสีสันสดใส
ไหนนี่ไม่มองตาทวดเลย
อ๋อ
ไม่ทา
คิ้วเข้ม
อะไร
เย็นเป็นพวกนะลูกนะ นะโตไวๆนะลูกนะ
ไม่มองหน้าด้วย ใครบ้างคะ สวัสดีค่ะ โอ้ หมดถุงอันนี้เราก็จะรังสรรค์โดยเชฟสูตรค่ะ ใส่ไปมีอะไรก็ใส่ไป
ครับ
ผงปรุงรส
อูมามิ
โอ้ยใหญ่กว่าน้ำตาลอีก <laughs> โอมามิค่ะ โอ้ยหอม หอมแล้วหอมแล้ว เยอะมาก
ผมอยู่
ว้าวหนักหนัก
ที่ทำมานาน
นี่คั้นมะนาวไม่มีนั่นน่ะข้างบนมีป่ะไม่ใช่ มีทุกอย่าง อยู่ไหน
ไม่เอาแล้วแม่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอามือดีกว่า
นี่ไง
นี่
อยู่ไหน
นี่
อ๋อใช่ปะ
4-5 คนหากันไม่เจอ
งูกัดตาย
เข้าไปงูฉกตาแล้ว
มะนาวบ้านน้ำดกมากต้นนี้จับเลยลูกแรก
ใครอยากได้มะนาวหรือว่าอยากได้ต้นมะนาวไปปลูกนะบอกนะมีขายนะ บอกได้เลยเพราะว่าน้าสูตรชำไว้มะนาว1,000 คูณ 9เนาะ
ยังมีอยู่หรือเปล่า
มี
มีใช่ไหมติดต่อได้
สั่งได้ ทักมาได้ ทักครับ
ทักครับ ตะโกนหาแม่เหรอ
แม่ แม่ ช้อน ช้อน คิดอะไรไม่ออกก็เรียกหาแม่ไว้ก่อน
เอาไม่ให้เชฟเขาชิมหน่อยเหรอ
อ้าว
ให้เชฟเป็นคนชิมที่เอารสเชฟ
สูตรโบราณเพิ่งกินเมื่อวานนี้
ใช่
จะมีแบบกลิ่นความเป็นข่า อร่อยอ่ะอยากลองชิมไหม 1 2 3
อือหือ
ชิมไหมลูก ลาบอร่อยมากเลยค่ะ
น่ากินจังเลย
โอ้กดเยี่ยมเลยเหรอคะ
อือหือ
ว้าวแทนแทนแทนเป็นเมนูที่ request นะคะเพราะว่าชอบมากๆเลย ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นด้วย แล้วก็ลาบเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะ
ต้มไก่ ไอ้นะอุ่นกัน
โอ้โห คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
กวักมือพ่อคุณเขาจะกวักมือพ่อคุณ
อ๋อ ขอบคุณ
พ่อคุณมาแล้วพ่อคุณมากวักมือค่ะพ่อคุณมา
มาแล้ว
ยกมือยกมือพ่อคุณยกมือดิ ยกพ่อคุณกัน พ่อคุณยกมือ
มา
พ่อคุณ
ไทยค่ะเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์แจกซอง <laughs> สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า
อืม
แจกซองชม
โอ้โห
ให้สุขภาพแข็งแรง
นู่ก็ให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ให้
แอบ ไม่ให้โฆษณา
แก้วขมิ้น โอ้โห เอ้า ไม่เอา ทิ้งกันกลางทางเลยเหรอ
ผู้ช่วย อ้าว
ช่วยไม่
ผู้ช่วยไปซะแล้ว
ช่วยไม่เอาแล้ว โอ้โหอันนี้พันก้านยาวใช่ไหมพี่รัก
ส่วนทุเรียน
มะม่วงพันก้านยาวทุกคน ไหนครับไหนครับ
ปิ้ว
โอ้โห
ปิ้ว ปิ้ว
<laughs>
ปิ้ว
คุณแม่
ครับ
<laughs> สนุกสนุก เฮ้ยชอบชอบ <laughs> สุขสันต์วัน songkran นะคะ ตอนนี้แสนดีก็เล่น songkran ที่สุพรรณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะว้าว ตอนนี้เรากำลังจะกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีปาร์ตี้ songkran ที่บ้านคุณปู่กันนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเนาะนะคะ บ๊ายบาย